ชวนทำอะไรดี วันนี้ชวนทำอะไรดีจ๊ะ
มะม่วง
วันนี้จะปลูกมะม่วงนะคะ
มะม่วงเบานะ
นี่นะคะ มีมะม่วงเบานะคะ พันธุ์แท้จากภาคใต้นะคะ เดี๋ยวตามคุณวสันต์ไปเลยค่ะ วันนี้มีอะไรบ้าง
มีไม้น้องด้วยนะ
ฮะ เอาไม้ เอากี่อัน
เตือน คอนไปด้วย
มาค่ะ ติดตามคุณวสันต์มาค่ะ นี่เลยค่ะ
นี่เรามีนี่ด้วยนะ
มีอะไรคะ
จริงๆนะ
มีตะลิงปิงด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปลูกนะตอนนี้ยังไม่ปลูกอ่ะ
นี่ วันนี้เราลงลงมะม่วงก่อนนะคะ สวยมาก เดี๋ยวตามคุณวสันต์ไปจ้า เดี๋ยวเอาไม้ไปค้ำก่อนนะคะ เชือกพอได้ยัง หืม เราก็จะเอาไม้ไผ่ไปค้ำนะคะ ทำเป็นค้ำยันเพื่อที่จะไม่ให้ต้นล้ม เอามีดไปด้วย ไปกันค่ะ ตามคุณวสันต์ไปเลย ไปไปไป พาชมสวนค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา โอ้ ตรงนี้ คุณยาย คุณยายปลูกผักสวนครัวนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ ก็จะมีบวบเหลี่ยม บวบหวาน น้ำเต้านะคะ ถัดไป ก็จะไปดู ปลูกมะม่วงกันค่ะ วันนี้ลงมะม่วง มะม่วงเบานะคะ พันธุ์จากภาคใต้ของแท้ เมื่อวานลงกล้วยไปแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้า พันธุ์มะลิอ่องนะคะ วันนี้ก็จะลงมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ยาวไปตามคลองน้ำเนี่ยค่ะ ได้รับความชุ่มชื้น อันนี้เพกาลงเมื่อวานแตกยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มลงมะม่วงแล้วนะจ๊ะ พ่อเชือกฟางมาด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้เราไลฟ์สด ช่องวสันต์ชวนทำเกษตรค่ะ วันนี้จะลงปลูกมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงเบา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้พาชมบรรยากาศสวนกล้วยตุลานไปก่อนนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานลงปลูก กล้วยไปนะคะ กล้วยน้ำว้ากับเพกานะคะ วันนี้จะลงมะม่วง เราก็จะลง ตาม คลองน้ำเนี่ยนะคะ เขาจะได้ชุ่มชื้น แล้วก็เวลารดน้ำก็จะรดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ สวย กำลังสวยเลยค่ะ มะม่วงเบา เอ๊ะ มีต้นหนึ่งมันออกลูกด้วยใช่ไหมพ่อ หรือลูก ลูกมันร่วงไปยัง ลูกมันร่วงไปยัง เนี่ยค่ะ คุณวสันต์ก็ หอบหิ้วมานะคะ เจ้าของเพจ นี่ค่ะ เกษตรกรตัวจริง เกษตรกรตัวจริงลงมือเองปลูกเองนะคะ วันนี้จะลงทั้งหมดสี่ต้นนะคะ มะม่วงเบา ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว นู่นค่ะ คลองน้ำเราสุดลูกหูลูกตาช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ น้ำก็จะลดแต่ปลาเยอะนะคะ เดี๋ยวจะต้องลงหาปลาบ้าง น้ำลดนกเต็มเลยค่ะ นกมาหากินปลา นี่ค่ะ
จะรดน้ำนะ
ก็จะมี เวลารดน้ำก็จะง่ายนะคะ ปลูกต้นไม้ข้างคลอง อันนี้จะเป็น คลองน้ำที่เรา นี่ อย่างนี้เลยนะคะ วิถีเกษตรง่ายๆ ไม่ต้อง ถือบัวไปให้ยากนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลย
รถบัวก็รดนะครับ แต่ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับก็ต้องรดหน่อย ไงบ้างครับ ง่ายไหม เดี๋ยวมาดูความคืบหน้า
อันนี้น้ำน้ำคลอง อันนี้เป็นเป็นไม่ใช่ เป็นธรรมชาติก็จริงแต่ว่าเราขุดนะคะ ขุดเพื่อที่จะเลี้ยงปลา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีผักนะคะ ไว้ให้เราได้ทาน อันนี้เพกานะคะ หรือลิ้นฟ้านะคะ เพกาลิ้นฟ้า กินกับลาบ กิน ทำยำก็อร่อยนะคะ ส่วนเราจะเน้นเพกา เพราะว่าเพกาขายดีมาก นะคะ ฝักละสิบบาท เอาไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ คนนิยมทานแล้วก็ ร้านลาบ ร้านลาบร้านก้อยก็จะซื้อไปนะคะ ใครอยากทำเกษตรนะคะ เกษตรผสมผสานทำง่ายๆนะคะ ขอให้มีน้ำ เนี่ย
ไม่ได้นะ
น้ำ น้ำดินดีนะคะ น้ำดีดินดี ต้นไม้ก็จะสวยงาม
ใส่นะครับ
นี่กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ
หวานนะครับ ใหญ่ เราเลี้ยงด้วย
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ พอดีว่าเรากำลังทำ เก็บ เก็บชั่วโมงนะคะ ในการสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ ฝากช่วยติดตามช่วยดูช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ เงื่อนไข ถึงจะ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ยังไงก็ รบกวนช่วยๆหน่อยนะคะ เราก็จะมีสาระ สาระดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรมาให้ชมนะคะ อันไหนที่เรามีความรู้จากประสบการณ์เราก็จะนำมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ นี้รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปลงปลูกมะม่วงกันค่ะ ดูค่ะ ปลา ปลา ปลา
ผมก็จะทำค้ำก่อนนะครับอันดับแรก
อันนี้เป็นไม้ค้ำยันต้นไม้นะคะ เวลาลมมาจะได้ไม่ล้ม
ลมมานะครับรากเขาจะไม่ได้
กระเทือน
เสียหายนะครับเราปลูกเราปลูกกลางแจ้งแล้วมันไม่ไม่ไม่รอดไม่รอดเนี่ยครับ สาเหตุก็คือลมมันพัดนะครับเขย่าราก รากต่ำเขา เสียหายนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องวสันต์ชวนทำเกษตรวันนี้ จะลงปลูก มะม่วงเบานะคะ
ต้นนะครับ
มะม่วงเบา ต้นพันธุ์กำลังสวยเลยนะคะ จริงๆแล้วออกดอกไปแล้วรอบนึงนะคะ มีลูกไปแล้วนะคะ นี้เราก็เอามาลงดินนะคะ หลังจากที่ชำไปแล้ว
นะเรา กินเลยนะครับ หลุมแล้วเราก็ ลงมาเลยนะครับ ไม่จะปาดเลย เสียดายนะ
อันนี้เป็นกระสอบที่เราเพาะไว้นะคะ ที่เรา ชำไว้ อันนี้วิธีลงดินไม่ให้ ไม่ให้ ตุ้มแตกนะคะ เราก็กรีดไปเลยค่ะ เพราะว่ากระสอบ กรีดง่ายๆ ตุ้มจะได้ไม่แตกนะคะ รากจะได้ไม่ ไม่กระทบกระเทือน
ไม่เสียหายนะ
แตก แตก
เลยนะ เราต้องเอาออกนะครับกระสอบถ้าไม่ออกก็ไม่โตนะครับ นะรากเขา นี่แหละครับ ปุ๋ยไม่ต้องใส่เพราะว่า ดินเรา ให้มาแล้วนะครับ นะเราก็ กบดินไม่ต้องไปกบเยอะนะครับ กบดินดินเก่ากับดินใหม่นะฮะ เราก็เอาดิน ดินรอบๆนะครับ แค่นี้นะครับ ดินรอบๆก็เป็นดินเหนียวนะครับ นะครับ เราก็มีปุ๋ยแล้วเพราะว่า ผมผมหญ้านะครับเนี่ย
เอ๊ะพ่อนี่อะไร
มันจะเป็นคราบหินปูน
อ้าวเหรอ
นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้เข้ามารับชมนะคะวันนี้
แค่นี้เรา ก็ทำแค่นี้แล้ว
วันนี้คุณวสันต์จะพาปลูกมะม่วงนะคะ
แล้ว ทิศทางลมมาทางไหนนะเราก็ ดูทิศทางลมด้วยนะครับ
ปลูกมะม่วง ข้างบ่อน้ำนะคะ
เราก็
พาชมบรรยากาศสวนกล้วยตุลานนะคะ มีกล้วยมีมะม่วง เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ อันนี้ปลูกไว้ทานนะคะ
เบาในราคานะครับ
มะม่วงเบา มะม่วงเบาทานกับน้ำปลาหวาน น้ำพริก น้ำปลากะปิ อย่างแซ่บเลยค่ะ เขาเรียกน้ำ น้ำพริกโหว น้ำจิ้มโหวนะคะ นี่บรรยากาศยามเย็นนะคะ บอกเลยว่า ลมเย็นๆ อากาศดีๆ ตะวันกำลังจะตกดินเห็นแสงสีส้มสีทองนะคะ
ต้องมัดนะครับ ไม่ให้ขยับ
อันนี้การปลูกต้นไม้ต้องทำยังไงนะคะ คุณวสันต์
ต้องต้องต้องรัดนะครับอย่าอย่าให้ยอดนะครับขยับนะครับเวลาลมพัดมานะครับ จะทำให้ราก
จะต้องมีไม้ค้ำยันใช่ไหม
ราก ใช่ต้องมีไม้ค้ำยันนะครับ
ค่ะ
ตรงที่รากก็ยังไม่เดินนะครับ นะครับ ต้องทำวิธีนี้นะ จะรอดนะครับ
โอ้ จะหกโมงแล้วพ่อ
มีดเป็นไปไหนวะ คัตเตอร์
มีอะไรอ่ะ
คัตเตอร์นะครับ
คัตเตอร์มีแต่ใบไม่มี
เราก็จะเสร็จไปต้นหนึ่งแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ไปแล้วต้นหนึ่งเราก็จะไปต้นใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ
มาต้นที่สองค่ะ
ง่ายไหมครับ ถือว่าง่ายมากเลย และดินผมก็จะปลูกไว้แล้ว
ลงมะม่วง มะม่วงเบาต้นที่สองค่ะ
ขุดไปแล้ว
อะไรอะ
ตรวจสอบไปนะครับ สอบครับ
กรีดกรีดฝั่งโน้นนี่กรีดฝั่งโน้น
ไม่เป็นไร ผมเพิ่งลง ผมเพิ่งย้ายนะ ได้นะครับ
ตุ้มแตกแล้วพ่อ
พอได้นะ
เอาลงไปอีกไหม
นี่ แต่ ผมก็จะผมดินนะ นี่ นี่เป็นปุ๋ยนะครับนี่ ดินที่ผมผมมานี่เป็นดินเหนียว นะครับ ก็ใส่ไป แต่เราต้องค้ำยันนะ เห็นไหมลมมันแรง นะครับ ต้องค้ำยันนะ ดินจะดีมากนะครับ ดินดำเลยนะครับ ต้องค้ำยันนะ ไม่ค้ำยันไม่ได้นะครับ ค้ำยันทุกต้นเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ดูความสดชื่นนะครับ ก็จะสดชื่นนะครับ ต้นไม้ก็จะ แข็งแรงนะครับ ให้มันลงดินลงธรรมชาตินะครับช่วงเบานะครับ โตขึ้นเราก็จะ บางทีก็ เราจะเอามาชำไว้นะครับ ทำไว้หลายเดือนแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาคอย แกะเชือกฟางด้วยนะ แล้วจะรัดนะครับ โอเคไหมครับเก็บไปแล้วสองต้น
สวยงามค่ะ
งามนะครับ มีไม้ค้ำยันด้วยนะ นะครับ ก็จะทำวิธี
ไปต้นต่อไปค่ะ
เราจะรดน้ำ มีมาเยอะแล้วนะครับ สวยงามมาก นะครับ นี่ของใหม่หรือเปล่าไม่รู้ ผ่าไปเลยนะครับผ่าครึ่งไปเลยนะ ทดสอบนะครับ เสียดายนะครับ รากเยอะนะครับ น่าจะได้ออกเลยนะ ดึงออกง่ายนะครับ เราผ่าจากข้างล่างมาดึงออกง่ายนะครับ นะ
ต้นเอียง แตก
ปลูกตรงกลาง
กำลังแตกยอดสวยเลยค่ะ
แตกยอดนะครับแต่ แตกยอดอ่อนอย่างนี้ รากเดินเรายังไม่ควรจะเอามาปลูกนะ นะครับเพราะว่าเขาจะหยุด เนาะ ค้ำก่อน
อืมเอาดินลงก่อน
ดินดีมากเลยครับมองดูก็รู้แล้ว ดินเราเพิ่งมาตากไว้ หลายเดือนแล้วนะ ก็อยู่กันอย่างนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ยังไงก็รอด นะฝนมานี่ สะพรั่งเลยนะครับ สนใจเลยนะครับ เดือนนี้เก็บตังค์เลยครับ เรื่องเบาครับ ทำทานได้นะครับต่อได้นะครับ สวยงาม นะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง
ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ
เราจะปลูกวันนี้เราปลูกแค่สี่ต้นนะครับ เรามีคมนะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวโทรกลับ
ไปก่อน
พี่ทุน
ที่ไปทุน อืมใช่แล้ว
หมอมีเวลาหรอก
เนาะ
ไม่มีเวลาหรอก
อะไรนะ
ไม่มีเวลาหรอก
ไม่มีเวลาอะไร ไม่มีไฟไหนเลยเลย ร้อน เสร็จแล้วนะครับ ผมจะรดน้ำแล้ว
มาค่ะ มารดน้ำต่อจ้า หลังจากปลูกแล้วเราก็ต้อง รดน้ำนะคะ ให้น้ำเพื่อที่จะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ นี่วิธีการรดน้ำของสวนเรานะคะ เมื่อเราปลูกต้นไม้ ข้างคลอง ข้างแหล่งน้ำ ก็จะรดกันง่ายๆอย่างนี้ค่ะ รดง่ายไหมคะคุณวสันต์
สบายสบายครับ กำลังกายด้วย งามครับ
ออกกำลังกายกำกำลังกายแขนไปด้วยนะคะ
สวยงามเลย งดงามมากเลย เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องวสันต์ชวนทำเกษตรค่ะ วันนี้พาปลูกมะม่วงค่ะ มะม่วงเบานะคะ ตอนนี้คุณวสันต์กำลังรดน้ำนะคะ หลังจากที่ขุดหลุมปลูกลงปลูกเรียบร้อยนะคะ วันนี้ปลูกไปทั้งหมดสี่ต้นค่ะ เราก็จะปลูกข้างคลองน้ำแบบนี้นะคะ เวลารดน้ำก็จะง่าย ใช้วิธีตักจากลำคลองเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่คลองธรรมชาตินะ เป็นคลองน้ำที่เราขุดเพื่อที่จะเลี้ยงปลานะคะ
ถ้าสดชื่นพรุ่งนี้ก็ นู่นแล้วครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เหี่ยวถือว่ารอดนะคะ นี่บรรยากาศสวนกล้วยตุลานนะคะ
ก็ขึ้นมา แล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สักครู่สักครู่ รดน้ำต้นสุดท้ายแล้วนะคะ
ต้องค้ำยันนะครับค้ำยันไม่ได้นะ ลูกก็มาออกตรงเลย ถ้าเราไม่ค้ำยันไม่รอดนะ ไม้ ไม้ไม่โตนะ ร้อนเลยนะ
แต่ปีนี้ฝนมาเร็ว ถ้าไม่ทิ้งช่วงอีกนะคะ ต้นมงต้นไม้เราก็คงจะ สดชื่น ก็จะติดนะคะ
หลายๆอย่าง พื้นที่ประมาณสามสิบไร่นะครับ มองไปข้างหลัง ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ว่าจะสดชื่นแค่ไหน ไปค่ะ